ครับก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยเลยนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ของ Anume Vanguard นะครับและในคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวที่ได้จากหอชั้น ห้าสิบ นะครับนั่นก็คือ เอส เด นั่นเองนะครับนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวระดับ Secret นะครับธาตุ Passion นะครับหรือเปล่าวะเออใช่ Passion ส่วน buff ที่ผมมีนะครับนั่นก็คือ Dead Eye นะครับส่วน stat damage เนี่ยก็คือ S นะครับระยะเวลาก็คือ S นะครับส่วน วงก็คือ S นะครับนะ อ่าแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยจะมี cosmetic ด้วยนะครับนะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเอามือบังหน้าแล้วก็ถือดาบนะครับนั่นเหมือนกับที่ตัวละครก็ทำแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ไปเจอกันที่ด่านกันเลยนะครับ เอาล่ะผมก็จะมาเริ่มรีวิวเลยนะครับส่วนเงินที่ใช้วางเนี่ยก็คือ สามพันสองร้อย นะครับนะ โอเคก็ passive แรกของตัวละครนี้เลยนะครับ Battle Fanatic เมื่อเราตีติดแช่แข็งเนี่ย ต่อศัตรูหนึ่งตัวนะครับเราจะเพิ่ม damage ตัวเอง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับและระยะเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมอนหนึ่งตัวนะครับนะ และ buff ที่ได้มาเนี่ยก็ เอ่อ จะ reset ทุกๆครั้งที่ตีครั้งหนึ่งนะครับนะหรือตีครั้งต่อไปนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ stack ได้สูงสุด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะเนี่ยก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน passive ที่สองเนี่ยเหมือนจะเอ่อ เป็นเหมือนกับตีติด debuff นะครับนะแล้วถ้าเกิดมีตัวอื่นเนี่ยมาตีต่อจากเอ้ยนอกจากเรานะครับนะมันก็จะ ทำให้ตัว S D เนี่ย ตีแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะส่วน passive อีกอันหนึ่งเนี่ยต้องอัพให้ถึงขั้นที่เจ็ดก่อนนะครับนะ โอเคงั้นก็จะมาให้ดูเรื่องของ passive แรกกันก่อนเลยนะครับนะ เฮ้ยลืมเปิดเอฟเฟกต์ โอเค เออ รอมันตีสักแป๊บนึงนะครับตีตัวนี้ตีค่อนข้างช้าเลยตอนวางไปอ๋อนี่ไง นี่นะครับ damage ก็เพิ่มแล้วนะครับนะและเมื่อมันตีครั้งต่อไปมันก็จะ reset นะครับรอดู นี่นะครับนะก็จะ reset ใหม่นะครับนะ เอาตีช้าเกิน โอเค ก็จะเริ่มอัพกันเลยนะครับอัพขั้นแรกนะครับขั้นที่หนึ่งนะครับใช้เงิน สามพันหกร้อย นะครับ อัพเกรดขั้นที่สองเนี่ยใช้เงิน สี่พันสองร้อย นะครับ เอาเน็ต ping โอเค อัปเกรดขั้นที่สามนะครับใช้เงิน ห้าพัน นะครับเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะครับ ก็จะกลายเป็น เอ โอ อี Circle แทนนะครับจากที่ตอนแรกเนี่ยเป็น เอ โอ อี Line นะครับนะ โอเคก็จะเป็นเอาน้ำแข็งออกมาแทงนะครับ โอเค อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน หกพันสองร้อย นะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปขั้นที่ห้าก็จะเป็น หกพันแปดร้อย นะครับ อัปเกรดขั้นที่หกก็จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีได้หรือเป็น skill กดที่ผมก็ลืมนะครับนะ ใช้เงิน เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของ skill กดมานะครับนะ ส่วนน่าจะตีเหมือนแบบเวลาตีมอนก็จะน่าจะเป็นแอนิเมชันเดิมนะครับนะ ไม่น่าเปลี่ยน โอเคเหมือนเดิม อ่า skill กดนี้เหมือนจะเป็น global cooldown นะครับ ก็ skill ก็คือ แช่แข็งมอนเป็นเป็นระยะเวลา สิบ นาทีนะครับนะ แล้วก็ เออมอนที่โดน skill นี้แช่แข็งนะครับ จะโดน damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่า เอ้ย แล้วก็ เออตัวละครที่เป็นธาตุ passion และธาตุน้ำนะครับ ถ้าเกิดตีเนี่ย เจ้า ตัวนี้เนี่ยก็จะตีแรงขึ้นไปอีกเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ถ้าที่ผมเข้าใจนะ ก็คือตัวนี้นี่ต้องเน้น combo กับตัวธาตุน้ำนะครับนะ โอเค อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่เจ็ดนะครับ ใช้เงิน เก้าพันสามร้อย นะครับ บวกกับ เอ่อ มีรูปมีท่าโจมตีใหม่นะครับนะ ก็จะเป็น เอ โอ อี โคนนะครับนะ อืม ตัวนี้ตีหลายฮิตพอสมควรเลยนะครับนะ โอเคแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปก็อัปเกรดขั้นที่แปดนะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อัปเกรดขั้นที่เก้านะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็อัปเกรดขั้นที่สิบนะครับ ใช้หนึ่งเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็จะมีรูปแบบการโจมตีใหม่อีกนะครับนะ เป็น เอ โอ อี วงกลมนะครับนะ โอเคก็จะ เป็นระเบิดน้ำแข็งยิงออกไปอย่างนี้เลยนะครับนะ แล้วก็อัปเกรดขั้นสุดท้ายนะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับนะ โอเค ตัวนี้ก็เหมือนจะต้อง ดู damage base ของมันนะครับ เดี๋ยวผมขอวางไกลๆก่อนแล้วก็จะดู โอเค ตัวนี้ damage base แบบว่าไม่มี buff อะไรเลยนะครับ ก็จะ damage เนี่ยจะอยู่ที่ เอ่อ สองหมื่นหกพัน นะครับนะ โอเค ต่อมาเนี่ยผมก็จะลองเป็นในส่วนของ buff damage ของลินและก็ซูบารุนะครับ ว่าจะไปถึงที่เท่าไหร่นะครับนะ เออ ผมขอหาที่วางดีๆกัน เออ เดี๋ยวนะ เหมือนจะ บั๊กหรือเปล่า ขอเช็คใหม่กัน โอเค ไม่บั๊กนะครับ อืม เสกมอนเพิ่มกัน โอเค damage สูงสุดอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ และระยะก็จะอยู่ที่ เอ่อ เมื่อกี้ดูไม่ทัน โอเคด้านระยะจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดห้า นะครับนะ และเมื่อกด skill นี้ไปอีกก็ บึ้ม โอ้โห อ่า ตัวนี้ผมถ้าถามว่าดีไหม ผมมองว่าตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับนะ ใช่ก็ ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เอาออกไปนะครับ จากหอก็ถ้าใครมีเวลาลงก็ไปลงหานะครับนะ ตัวนี้ถือถือว่าเก่งนะครับ เออ แล้วตัวนี้เนี่ยก็จะวางได้ทั้งหมด เอ่อ กี่ตัวเนี่ย เออ วางได้ทั้งหมดสามตัวนะครับ ตัวนี้ ผมลืมให้ดู passive อันหนึ่งไปนะครับ นั่นก็คือ passive สุดท้ายนะครับ The Perfect Vessel นะครับ เออ ก็คือ มอนที่ถูกแช่แข็งจาก skill กดนะครับ แล้วเหมือนว่าถ้าเกิดโดนตีเนี่ย มันจะลด cooldown ครั้งละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะเวลา สี่สิบ วินะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครอย่าง เอส เด ที่ได้จากหอชั้นที่ ห้าสิบ นะครับนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าผมอาจจะหาโมนาสให้นะครับนะ เอ้ย ไม่ใช่อาจจะดิ อาจจะหาให้แบบแน่นอนนะครับนะตัวนี้ ก็คลิปนี้คิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เออ ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าก็จะปิดคลิปแล้วแหละ แต่คิดไปคิดมาผมก็เอา footage ตอนที่ลงหาเอเดนี่มาให้ดูกันดีกว่า งั้นก็ไปดูกันเลยครับ ซึ่งในคลิปวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนที่ผมลงหอชั้น ห้าสิบ เพื่อที่จะเอาประตูของเอเดนะครับนะ ก็บอกเลยว่าเปื่อยมากๆเลยกว่าจะลงถึงชั้น ห้าสิบ เนี่ยก็เลือดตาแทบกระเด็นอ่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนที่ผมลงในประตูของเอเดแล้วนะครับนะ ก็ ด่านถือว่าไม่ได้ยากมากนะครับนะสำหรับคนที่มีโมนาสเนี่ย <laughs> ก็ ถ้าไม่มีก็น่าจะเล่นได้ชิวๆเหมือนกันนะครับนะ ไม่น่าต่างอะไรกันขนาดนั้น